สวัสดีฮะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวของน้องแอสตานะครับ หรือพูดง่ายคือตัวลาพีชไฟนั่นเองครับ เป็น monster อีกตัวหนึ่งที่แบบมาแจกในตัวของสัปดาห์นี้ใช่ไหม แล้วก็หลายคนก็จับต้องจับตาจับใจนะผมว่าเอ้ย ตัวนี้มันเก่งนะ แล้วเราก็อยากจะได้มาครอบครอง นอกจากในโคโพลิสแล้วตัวของแอสตาเนี่ยสามารถใช้งานอะไรยังไงได้บ้าง วันนี้เราจะมาสาธิตกันแล้วก็จะมาพูดกันทั้งหมดเลยสำหรับตัวของน้องแอสตานั่นเองนะครับผมแอสตาเป็น monster สายโจมตีที่ค่า stat ถือว่าดีมากๆนะครับทุกคนอันนี้เน้นคำว่ามากๆเลยนะ เพราะว่า speed ต้นสูงมากครับหนึ่งร้อยสิบทำให้การ build rune หรือการทำ rune เราน่ะทำง่ายขึ้น เพราะว่าสติ speed ต้นน้องสูงเนาะแล้วก็ เอ ที เค อ่ะอยู่ในค่าที่แบบไม่ได้แย่ไม่ได้ดีเวอร์อยู่ในค่าที่กลางพอสมควรนะครับ เอ ที เค แปดร้อยสามสิบสี่ นั่นเองนะครับผม Awake ได้ความเร็วนะครับผม สิบห้า หน่วยนะครับผมอ่ะทีนี้ตัวของ skill ของแอตตาเป็นไงบ้างนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าเดียวเนี่ยสองครั้งนะครับผมแล้วก็การโจมตีครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบหมู่นั่นเองนะครับ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีเป้าเดียวสามครั้งครับการโจมตีเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นการใบ้สอง turn นั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ที่สามครับเพื่อนๆหากตัวของเลือดศัตรูเนี่ยเอ่อมีค่ามากกว่าตัวเราอะ เราจะเป็นการตีแรงเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือประมาณว่าตีแรงมากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญคือหากได้รับความเสียหายจากศัตรูก็คือประมาณว่าถ้าศัตรูมาสะกิดน้องเนี่ยพลังโจมตีของตัวเองจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่ามันเหมือนกับประมาณว่าต้องต้องโดนตีก่อนนะเพื่อนๆเลือดต้องลดก่อน damage มันถึงจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ lead นะครับผมเป็นการเพิ่ม เอช พี ให้กับ monster ในทีมอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีเนี้ย rune ของแอสตานะครับที่นิยมใส่กันมากๆเนี่ย จะเป็น rune ดูดเลือดนะครับแล้วก็ rune crit rate นะครับ status ก็จะประมาณนี้ อ่ะเป็นตัวที่ไม่ต้องอาศัย speed เวอร์วังเพื่อนๆ speed แบบพอมีแล้วก็เน้นไปทางแบบ damage หนักๆเลยประมาณนี้ครับเห็นไหมอืม เน้นไปทาง damage แบบหนักๆเบ้ยอะไรเงี้ย เสริมก่อนฮะเสริมให้มันแน่นๆ <laughs> ไม่ใช่หรอกรู้สึกไม่ได้เสริมรู้สึกแบบใจมันคาอะไรประมาณนี้นะครับอืมนี่คือตัวของแอสตาอ่าธาตุไฟนะครับผมแอสตาไฟผมได้รับคำถามจากทางบ้านมาว่าเอ้ยควรปั้นสองตัวไหมจริงๆไม่จำเป็นนะครับปัจจุบันเนี้ยแอสตาไฟเนี่ยแค่ตัวเดียวก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องปั้นสองตัวนะสำหรับใครที่แบบเพิ่งเริ่มต้นหรืออะไรนะครับไม่จำเป็นต้องปั้นสองตัวนะที่วันปั้นสองตัวเนี่ยเพราะว่ามันเมื่อ season ก่อนมันยังไม่มีอนุ Abyss มาใช่ไหมยังไม่มีตัวของโหมด hard โหมด normal มาอย่างเงี้ยมันแค่เป็น บี สิบสอง เฉยๆซึ่งมันสามารถใช้ monster ซ้ำได้แต่ว่าตอนนี้มันไม่สามารถใช้ใช้ monster ซ้ำได้แล้วเราไม่จำเป็นต้องปั้นถึงสองตัวนั่นเองนะครับ ตัวของ Artifact ก็เน้นไปทาง damage ธาตุมืดแรงๆนะครับแล้วก็ประมาณนี้ครับ Additional by ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเป็น Artifact ที่ตรงสายมากๆนะครับอ่ะก็ทั้งสองตัวเลยนะเป็นดูดเลือดนะครับแล้วก็เป็น rune crit rate ประมาณนี้นะครับ status อืม ทีนี้ตัวของแอสตาเนี่ยมันมันใช้งานยังไงได้บ้างนะครับผมแอสตาเนี่ยเป็น monster ที่เก่งในคอนเทนต์ PVE มากๆเลยนะเพื่อนๆบอกก่อนนะแอสตาเนี่ยเป็น monster ตัวนึงที่เก่งในคอนเทนต์ PVE แบบมากๆนะครับไปได้หลากหลายมากๆว่าจะเป็นสามหัว นะครับผมหรือจะเป็นตัวของพวกเอ่อ เขาเรียกนะสามหัวก็ได้เนโคก็ได้นะครับแล้วก็หอก็ได้นอนสีก็ได้เก่งมากๆนะครับสารพัดประโยชน์มากๆเลยสำหรับตัวของแอสตานะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับแต่ที่โดดเด่นจริงๆน่าจะเป็นตัวของสามหัวนะเพื่อนๆสามหัวเออไม่ใช่สามหัวสิเนโคโพลิสเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับผมอ่านี่ เนโคโพลิสนะครับ ก็จะเป็นทีมแบบ original นะครับนี่ทีม original ที่หลายคนก็ใช้กันนะครับอืม ทีม original ที่หลายคนใช้กันนะครับนมๆนี่ กับกิฟฟอนแสงอ่ะทีนี้เราไปดูกันว่าเนโคโพลิสมันใช้งานยังไงบ้างนะผมจริงๆทีมแมวเนี่ยผมทำมาเยอะแล้วนะเพื่อนๆอือฮึ ใครที่ไม่มีกิฟฟอนแสงเราสามารถที่ใช้เป็นตัวของฟานแทนมาก็ได้นะครับผมใช้น้องฟานแทนก็ได้หรือเป็นตัวของแบบเอ่อ หลอดแวมก็ได้ครับผมแต่ฟานมันนานนะผมอ่ะ ฟานมันนานมาก ตีทีก็เจ็บอะครับบอกได้คำเดียวตีทีเจ็บมากอะ อ่าอันนี้ดึงดึงน้องแอสตาไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ หรือปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หวานเจี๊ยบ โอเค ตึงตึง ในแอตตาเนี่ยข้อดีของการใส่รูเลือดก็จะประมาณนี้เพื่อนๆคือเวลาที่เลือดมันน้อยปั๊บดูดเลือดมาปั๊บแป๊บเดียวมันเต็มนะครับ แล้ว damage ถัดไปมันแรงมากแอตตา เนี่ย damage ถัดไปน้องแรงจริง เรียบร้อยครับ จี จี ดับเบิลยู พี ครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าทีมนี้ลงเนโคค่อนข้างสบายมากนะผมแทบจะ ไม่เคยยังไม่เคยเห็น fail เลยนะครับผมสำหรับทีมนี้ในการลงเนโคโพลิสนะฮะน้อยมากที่จะ fail นะผมอ่ะตัวมากแล้วก็เวลาดีด้วยนะครับผมอ่ะต่อไปนะผมถ้าเป็นตัวของเอ่อโหมดไคลอสเนี่ยแอตตาเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของเนโคมากๆนะครับส่วนตัวของโถงวิญญาณก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆอ่ะ โถงวิญญาณก็สามารถที่จะเอาแอตตาเนี่ยมามาลงได้เหมือนกันนะครับผมทีมที่ใช้ก็จะประมาณนี้ อ่ะ แวมไฟเดี๋ยวแป๊บนึงผมมีแวมไฟหลายตัวเพื่อนๆ แวมไฟ โถงวิญญาณเนี่ยผมไม่ได้ลงนานมากนะครับอ่าแวมไฟนะครับผมแล้วก็เป็นตัวของจักรไฟนะครับผมอ่ะแล้วก็เป็นตัวน้องฮิวฮาวอ่ะฮิวฮาวจะเป็นตัว buff ดาบ buff คลีเนาะจักรไฟเนี่ยเป็นตัวเกาะแตกหมู่นะแล้วก็ตัวของอินุเนี่ยเป็นตัวลากเพื่อนนะครับแล้วก็ตัวของแอสตาเนี่ยเป็นตัวปิด damage นั่นเองครับซึ่งปกติอ่ะผมใช้ทีมนี้บ่อยมากนะครับผมเป็นทีมเร็วแล้วก็ชัวร์มากๆสำหรับตัวของบอสขายาวนะผมเรียกว่าบอสขายาวเนี่ยแบบเนี้ย buff ดาบมาเกาะแตกอินุควรนะครับแล้วก็แอตตาก็จะเป็นการตีแบบ เป็นการตีปิดปิด damage ไปนะฮะ buff มาก่อแตกตีควรแอตตาตีปิด แล้วก็แวมไฟจบงานประมาณนี้นี่ ค่อนข้างที่จะ easy มากๆนะครับ โอเค เนี่ยประมาณนี้ครับ สวยงามครับ ไม่ buff ดาบ ไม่เกาะแตกด้วย ไม่เกาะแตกอีกเรียบร้อย แล้วก็เล่นเกตมา buff ดาบสวยเกาะแตกสวย แต่ล้าง buff ได้ Hello my friend ทีนี้เป็นทีมเร็วอีกทีมหนึ่งนะครับ ถ้าแบบเรา perfect จริงๆอ่ะมันแป๊บเดียวเลยนะเพื่อนๆ แต่เนี้ยมันไม่มี buff ดาบแล้วก็ไม่ไม่เกาะแตกในช่วงแรกๆ มันก็เลยอาจจะแบบเงาๆหน่อยนะครับอืม แต่ว่าแอตตานี่โซโล่ได้นะผม เพราะว่ามันใส่ดูดเลือดนะครับผมนี่ ก็แตกควรไป แอตตาบอกสบายครับหนุ่มๆ ชึบชึบอันนี้ เอ ไอ มันเอ๋อนะครับ ถ้า เอ ไอ ไม่เอ๋อเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆ โอเค ถ้า เอ ไอ ไม่เอ๋อเนี่ยบอกเลยว่าแป๊บเดียวจบนะครับ นี่ทีมนี้ก็จะ เหมือนกับปัญหามันเยอะที่มันส่วนอยู่นั่นแหละนะครับผมต้องพยายามรีบจบน้องนะครับผมประมาณนี้ หนึ่งนาทีสิบห้าวิครับ แต่ว่าถ้า Perfect เอ ไอ ก็ประมาณ ยี่สิบหก วินะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วินะครับ ประมาณนี้ อืม buff มา เนี่ยเห็นไหม เอ ไอ หนังกึ่มนะผมเรียกนะ เอ ไอ ฉลาดเกิน แล้วก็กัดตักตัก ปึ๊บปั๊บดาบมา ตีกอแตกครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแวมเร่งสวยครับ ปึ๊บปึ๊บเนี่ย นี่เป็นไงของเท่ ผมนี่ยังชอบจริงๆนะฮะ แล้ว buff ดาบตรงนี้นี่ <laughs> คือมัน เอ ไอ มันเก่งครับเกมนี้นะ buff ดาบมาสวยแบบนี้กอแตกสวย ตี ตี เร่งมาสวยครับ กัดตืบตืบ ล้าง buff เพื่อใครก่อนหนุ่ม แต่ว่าตัวนี้สามารถกอแตกได้นะผมปึ๊บปึ๊บกอแตก สวน ตึงตึง ผมกูผมเกลียดแอนิเมชันมันมากเลยนะ อันนี้พูดตรงควร skill สอง แวมตีจบครับ แค่นั้นแหละนะครับ บอสขายาวนะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาเล่นในบอสขายาวได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวของแอสตานะฮะ อืม ประมาณนี้ โอเค ต่อไปนะครับผมก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับตัวของเขาเรียกอะไรนะ พวก essence ต่างๆ essence เนี่ยมันลงได้หมดเลยนะครับ จะยกเว้นแค่ essence ธาตุน้ำที่ลงไม่ได้นะครับผม ซึ่งผมจะใช้เป็นแบบนี้ เป็นสองแอตตาครับสามนุบวกสองแอตตานะครับ ประมาณนี้ อ่า สามนุบวกสองแอตตานะครับ เพราะว่ามันใช้งานค่อนข้างบ่อยมาก จริงๆอ่ะเอามาเล่นในเรื่องของการฟาร์มตัวของโถงพวกโถงพวกเนี้ยโถงธาตุได้โถงเวทมนต์โถงตระกูลห้าธาตุได้นะผมเนี่ยประมาณเนี้ย เงื่อนไขการเล่นของมันก็จะประมาณนี้ครับ อืม อินุดึงแอตตาคอยตอดตอดประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ตีปืบ ปืบ เนี่ยประมาณนี้ฮะ ค่อนข้างไวมากนะผมอันนี้ฟาร์ม บี สิบ สบายจัดดูดิ ตึกตึกจบนะฮะ ค่อนข้างที่จะ easy มาก สามารถที่จะมาฟาร์มแบบนี้ได้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมานะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นหอ เล่นหอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ เล่นหอเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าหอที่แนะนำเนี่ยจะเป็นหอ normal นะครับ ไม่ใช่หอ hard นะเพื่อนๆ หอ normal เนี่ยเป็นทีม original ที่หลายคนจะใช้กันเลยนะผมอ่ะก็จะเป็นทีมนี้ นี่ ก็จะเป็นทีมนี้ครับ สามนุนะครับผมสามนุสองแอตตาเช่นเดียวกันกับเอ่อการฟาร์มตัวของผงพวกถงธาตุเลยนะผมประมาณนี้ นี่ อืมมาดูกันว่ามันเก่งยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ อันนี้เราไต่แล้วเราสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บหวานเจี๊ยบ ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เจาะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนี่ประมาณนี้แล้วก็เจาะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเนี่ยเรียบร้อยครับ เจาะปืบ มันสวนว่ะเจาะปืบเจาะปืบเจาะปืบสวน อะไรเพื่อน เรียบร้อยครับเห็นไหมง่ายไหมคือต้องบอกก่อนว่าใครที่เอ่อเป็น ไอ ดี กลางๆแล้วอ่ะสามารถทำทีมนี้ได้แบบสบายมากๆนะมันเป็นทีม auto normal ตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันถึงชั้นร้อยได้เพื่อนๆแต่ว่ามันก็จะติดแค่บางด่านนะครับแต่ทีมเนี้ยผมให้ประมาณสักแถวแถวเกือบเกือบร้อยเลยนะครับผมไวมากนะไวมากแล้วผม นี่ประมาณนี้ อืม เนี่ยโคตรไวครับทุกคนเห็นไหมไต่ไต่หอไวไหมไต่หอไวมากๆนะเดี๋ยวดิแอตตาเจาะแอตตาเจาะเนี่ยเห็นไหม easy เนี่ยเรียบร้อยจบแล้วครับ สวยปะนี่แหละครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยพี่ผมแบบเอออยากลงหอเร็วสำหรับ normal เนี่ยมีทีมไวไหมผมแนะนำทีมนี้เลยครับไวมากๆนะผมอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับผมน้องสามารถที่จะเอามาลงในเรื่องของนี้เอ่อสามหัวได้ด้วยนะเอามาแทนตำแหน่งน้องฟานเนี่ยครับสำหรับใครที่แบบพี่ผมขาดตำแหน่ง damage แบบจัดๆแต่พี่พี่มีตัวแนะนำไหมผมแนะนำว่าแอสตาเนี่ยสามารถที่จะเอามาเติมเต็มได้นะผมแต่ผมแนะนำไปกับทีมพวกสามโนแบบนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะได้ดึงไปทำ damage ด้วยนั่นเองนะครับอืมแต่ว่า passive skill ของแอตตาเนี่ยมันมันใช้งานกับตัวของบอสเนี่ยไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือตัวของแอตตาเนี่ยมันจะได้ผลก็ต่อเมื่อตัวของมันโดนตีและ เอ ที เค ของมันจะเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยนั่นเองนะครับผมอันเนี้ยมันจะได้อิทธิพลจาก passive ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวของตีแรงตามเลือดศัตรูเนี่ยหรือแบบเลือดศัตรูมากกว่าตีแรงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้จริงๆต้องบอกว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ผลเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะฮะนี่ ไหนให้ดูนะครับว่า damage มันแรงแค่ไหน โอ้ไม่ได้แอตตาไม่ได้เฉิดเลยนะโอดินยิงเก็บงานสบายสบายจริงๆมันสามารถที่จะเอามาลงในคอนเทนต์สามหัวได้สบายมากเลยนะเนี่ยคอนเทนต์ที่ผมใช้เลยก็เป็นทีมพวกนู้นเนี่ยสบายมากเมื่อกี้แอตตาตำแหน่งจังหวะ wave สองถ้าได้ตีเนี่ยสบายกว่านี้เยอะนะครับผมแต่เนี่ยมันไม่ได้ตีนะผมทุกคน มันโดนกระทำนะครับมันโดนกระทำนะฮะหนุ่มๆนี่ ดู โอเค มันตีก็ damage ก็เป็นหมื่นอยู่นะเออ damage ก็เป็นหมื่นอยู่ ใช้ได้เอาเอาง่ายๆคือ damage มันไม่ได้แย่มากครับนี่ประมาณนี้ อันนี้คือไปแล้วนะครับ wave แรกนะครับผม wave แรกเนี่ยคือไม่มีปัญหาเลยนะครับส่วนมากก็จะเป็นปัญหาที่ wave สองนะครับ ปื้ม แอตตาตุยครับผมคือต้องบอกก่อนว่าวันไม่ได้บิวแอตตามาเฉพาะสามหัวเลือดกับเอ่อ def มันก็เลยจะน้อยไปหน่อยนะครับผมถ้าจะบิวสามหัวเนี่ยพยายามยืนเลือดที่ประมาณหมื่นหนึ่งนะเพื่อนๆเลือดของแอตตาเนี่ยบวกหลังประมาณหมื่นหนึ่งกำลังสวยเลยนะครับผมอ่ะถ้าจะมาเล่นสามหัวนะเออ แต่ปกติผมใช้ฟรานนะครับผมปกติผมใช้ฟรานในการเล่นนะครับ โอเค อือฮึ ตีปึ๊ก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  แอตตา skill สองเนี่ยโอ้เจ็บนะเอาจริงๆ skill มันก็ไม่ได้แย่ skill มันก็แรงอยู่อะ โอเค skill skill แอตตาไม่ได้แย่เลยนะครับ skill แอตตานี่ถือว่าใช้ได้เลยเจ็บอยู่นะครับผม โอเคตายปะ ไม่ตายว่ะ โอเคตีรถ slow ไปแอตตา skill สองหูดูดิทุกคนเมื่อกี้เป็นหมื่นนะครับผมสามประมาณสามหมื่นได้มั้งหูแรงนะแรงนะผมแอตตานี่คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาทำ damage ในตัวของเอ่อสามหัวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับใครที่ขาด damage ของแบบเอ้ยสามหัวผมขาด damage นิดหน่อยอ่ะลองเอาแอตตาไปลองใช้งานดูได้นะผมว่ามันไม่ได้แย่เลยนะฮะโอเคแล้วก็ต่อไปนะผมที่แอตตาสามารถที่จะเอามาลงได้ก็คือทีมตัวของเอ่อเขาเรียกไงนะทีมตัวของหนอนหนอนสีต่างๆนะผมอ่า ตัวของหนอนสีต่างๆเนี่ยยกเว้นธาตุน้ำเนี่ยแอตตาลงไม่ได้นะครับผมยกเว้นธาตุน้ำแอตตาลงไม่ได้นะถ้าจะให้โดดเด่นเลยจริงๆอ่ะแอตตาจะลงในตัวของหนอนสีธาตุไฟได้ค่อนข้างโดดเด่นจริงๆนะครับผมอ่าประมาณนี้ เอาไปยืนข้างหลังก็ได้นะครับผมเมื่อแต่ก่อนอ่ะมันมีการ buff ทุกคนคือถ้าเลือดลดเนี่ย buff ดาบจะเกิดขึ้นแต่อันนี้คือแบบแค่โดนโจมตีปั๊บเอ่อ passive ตัวของ เอ ที เค หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำงานแล้วนั่นเองนะครับอืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ไม่แย่ไม่แย่อ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ ลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ เนี่ยอันนี้คือเลือดลดปั๊บเนี่ยมัน passive มันทำงานแล้วนะเพื่อนๆตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ตีเป็นไงแอตตาเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตีหนอนลมได้ค่อนข้างเจ็บมากๆนะผมพูดเลยโอ้ฮิละแสนนะทุกอันนี้ไม่เกาะแตกนะฮิละแสนนะผมหนุ่มๆ โอเค ปึ้ง ปึ้ง บอกได้คำเดียวว่าเจ็บเจ็บปวดรวดร้าว Damage มันล้นอ่ะแอตตา damage มันล้นจัดอ่ะดูดิโคตรแรง แรงมากนะฮะอืม ลมหายใจปีศาจ แอตตาบอกลมหายใจก็ลมหายใจสิครับหนุ่มๆ โอ้ยอินุควรรัวจัดวะ ปืมปืมปืมแอตตาบอกไม่ต้องถึงมือพี่หรอกหนอนนายนายแค่นายก็แค่เด็กกระโปงสี่สิบหก สี่สิบหกวินะถือว่าไม่แย่นะถือว่าไวมากๆนะผมอันนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่สามารถที่จะเอามาเล่นได้นะครับประมาณนั้นตะกู้หนอนสีน้องไปได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆจริงๆสำหรับตัวของแอตตานะแอตตาเนี่ยสารพัดประโยชน์จริงๆนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัวของเนโค บอสขายาวนะครับอ่าเอเซท่าต่างๆนะครับผมอ่า สามหัวได้ครับหนอนสีได้ครับแล้วก็หอได้เป็น monster ตัวหนึ่งที่เก่งในคอนเทนต์ PVE มากๆเลยนั่นเองนะครับใครที่แบบเออเป็นผู้เล่นเริ่มต้นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผมไม่อินกับแสงมืดหรือแบบซามูไรมืดหรือแบบจิ้งจอกแสงอ่ะผมไม่อินเลยพี่ผมต้องการใช้งานจริงๆเนี่ยแอตตาเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะครับทุกคนใครที่ยังไม่เลือกหรือใครที่แบบยังไม่มีน้องผมแนะนำจริงๆนะตัวนี้ผมเชียร์มากๆเลยสิบเต็มสิบเลยนะครับผมแล้วก็เปิด scroll เนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆนะเปิด scroll ได้ยากมากนะครับผมแล้วก็เรื่องของการอัพ skill เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าการอัพ skill เนี่ยเราสามารถฟิวชั่นได้นะผมจากตัวของแอสตาลมนะครับหรือลาพิสลมได้เราฟิวเสร็จแล้วก็เอาตัวของเอ่อ skill เนี่ยให้กินได้นั่นเองครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของดีนะครับทุกคนอย่าพลาดกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้วันไปแล้วนะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ wankung ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม